รายการวันนี้อาตมาภาพพระสิริจริยาลังการกลับมาพบกับญาติโยม ท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้พูดถึงเรื่องของ ความไว้วางใจ คนคุ้นเคย ว่า จะเป็นยังไง ในพุทธภาษิตที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ จากประโยคว่า ณ วิสเส อวิสเถ แปลว่าไม่ควรไว้ใจ ในคนไม่คุ้นเคย และก็อีกอันหนึ่งอีกประโยคหนึ่งก็ว่า วิสัตเถปินวิสเส ถึงคนคุ้นเคยก็ไม่ควรวางใจ อ่าดูสองประโยคนี้ก่อน คำว่าไม่ควรไว้ใจในคนไม่คุ้นเคย กับว่าถึงคนคุ้นเคยก็ไม่ควรวางใจ เป็นเรื่องที่ก็น่าคิดอยู่นะในปัจจุบันเนี้ย เรามักจะ ไม่ค่อยจะ ระมัดระวังในเรื่องนี้กันเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่ ไม่ค่อย ศึกษา อุปนิสัยของคนเรียกว่าไม่ไม่เรียนรู้เรื่องจริตของคนเนี่ย ว่า คนแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะการเรียนรู้เรื่องจริตของคนเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่น่าน่าคิดมากนะว่า คนแต่ละคนเนี่ยอุปนิสัยเขาเป็นอย่างไรเราไม่รู้ แต่ว่าการที่เราจะ ดูคนออกหรือไม่ออกเนี่ยอย่างที่เคยพูดเอาไว้หลายครั้งว่า เราจะต้องเรียนรู้เรื่องจริตของคน เป็นเรื่องสำคัญมาก การเรียนรู้เรื่องจริตของคน อย่าต้อง ทำความเข้าใจ เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้รู้ว่าอ๋อคนลักษณะอย่างนี้ เขาเป็น ออ ชอบอย่างนั้น ชอบอย่างนี้ จริตคือพฤติกรรมของคนที่แสดงออกเนี่ย เขาจะต้องแสดงออกให้เราเห็นอย่างไร แม้แต่กระทั่งว่า เอ่อเอาละคนที่เราอาจจะคบกันใหม่ๆรู้จักกันใหม่ๆเนี่ย เราลองซิว่าเขาเป็นอย่างนี้ไหมเริ่มจากอะไรเริ่มจากคำว่า ชอบเก็บเอาของล่วงแล้วมาปราศัย หมายถึงว่าชอบเล่าเรื่องความหลังของตัวเอง แล้วก็เขาชอบคุยเรื่อง เก่าๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องสมัยโน้นอะไรประมาณเนี้ย ว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้นะโอ้ดีจังเลยอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยชอบเล่าเรื่องเก่าๆแต่ว่าเล่าเรื่องเก่าๆแล้วเรื่องเหล่านั้นมันไม่เกิดประโยชน์ มันไม่เกิดประโยชน์แต่มันเป็นการ ใช้คำว่า มันเป็นการพูดเพื่อ เพื่อการโฆษณาสรรพคุณของตัวเอง เพื่อการโปรโมทสมัยนี้ก็ใช้คำว่า โปรโมทตัวเองมากกว่าที่จะ คุยไว้เป็นบทเรียนมักจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเจอคนอย่างนี้เนี่ยต้องคิดไว้ก่อนเลยว่า ชอบเอาเรื่องเก่ามาเล่ามาปราศัยมาคุยมาโอ้อวดต้องระวัง ต้องระวัง เอาอีกอันหนึ่งบอกว่าอ้างเอาของที่ยังไม่มีมาปราศัย อย่างเช่นเรื่องให้ผลประโยชน์ นะ ไอ้เรื่องให้อ้างให้ผลประโยชน์เนี่ย เรานึกถึงใคร ต้องนึกถึงนักการเมือง เห็นไหม นักการเมืองเวลาหาเสียง นักเลือกตั้งเวลาหาเสียง ก็จะต้องบอกว่าถ้าผมได้เป็นผมจะทำอย่างนั้นผมจะทำอย่างนี้ให้นี่แหละนะครับ เอาของที่ยังไม่มีมาปราศัย เพื่อ เรียกคะแนนเสียง คนที่ ฟัง ถ้า รู้และเข้าใจก็ถือว่าเฉยๆ เนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเลยเดี๋ยวนี้เนี่ย ยกเรื่องที่ยังไม่มีมาปราศัยเพื่อ เรียกคะแนนเสียงคะแนนนิยม แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆนั้นก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งพูดให้มันเขาว่า อ้างให้มันเขาว่าอ้างให้เห็นว่าโอ๊ยจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ อะไรประมาณนั้นนี่ต้องระวัง ต้องระวังเลยแหละเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าไว้วางใจ และประการต่อมาก็คือว่าสงเคราะห์ด้วยสิ่งหาประโยชน์ไม่ได้ สงเคราะห์ด้วยสิ่งหาประโยชน์ไม่ได้นั่นน่ะ อาจจะเป็นลักษณะว่าการซื้อเสียงที่เขาว่านะสงเคราะห์นะเนี่ยก็เลยสงเคราะห์หาประโยชน์ไม่ได้การซื้อเสียง นะซื้อเสียงก็เพื่อ แลกเปลี่ยนคะแนน คะแนนเสียงเออ หรือไม่ก็ ซื้อเสียงด้วยเงินซื้อเสียงด้วย สิ่งของที่แอบให้ปัจจุบันเขามีกฎหมายห้ามอยู่แล้ว ถ้าจับได้ว่าใคร ให้เงินให้สิ่งของ กับผู้ที่จะลงคะแนนเสียง ถ้าก็มีหลักฐานก็จับได้ปรับตก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย คนเหล่านี้เขาก็มีวิธีการเยอะแยะมากมายไปหมดวิธีการ เรียกว่าเลี่ยงกฎหมาย มีทุกวิธีการแหละอันนั้นเขาก็ทำได้นั้นเราก็ต้องระวังแหละคนเหล่านี้เนี่ยเห็นไหมเป็นคนที่ไม่ควรไว้วางใจสงเคราะห์ด้วยสิ่งที่หาประโยชน์ไม่ได้แต่ทำเพื่อประโยชน์ของเขาเอง สี่ออกปากพึ่งไม่ได้ ออกปากพึ่งไม่ได้ถ้าพูดถึงนักการเมืองแหละคือที่พูดถึงนักการเมืองเนี่ยหมายถึงว่า มันเห็นภาพชัดเจนกว่า เห็นไหมตอนหาเสียงก็อย่างที่บอกนะโอ้พรรณนาว่าทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ให้ แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะพอได้เป็นแล้วเห็นไหม ออกปากพึ่งไม่ได้ <laughs> ออกปากพึ่งไม่ได้ มีวิธีการเลี่ยงมีวิธีการพูดมีวิธีการ เบี่ยงเบนอะไรก็แล้วแต่ไปเรื่อยเปื่อยนี่แหละเพราะนั้น จึงบอกว่าไม่ควรไว้วางใจ ในคนไม่คุ้นเคย หรือถึงคุ้นเคยก็ไม่ควรไว้วางใจเห็นไหม อีกประเภทหนึ่งที่คนที่เราไม่ควรไว้วางใจเลยถึงแม้จะคุ้นเคย ถึงแม้จะคุ้นเคยก็ไม่ควรไว้วางใจ และไม่คุ้นเคยก็ไม่ควรไว้วางใจเลยก็คือหนึ่ง จะชั่วก็คล้อยตาม ลองสังเกตดูสิ เราลองเขาเรียกนะลองทดลองคนก็ได้ ทดสอบคน ด้วยการเราลองทำความชั่วดูซิว่าเขาคล้อยตามเราไหม ถ้าเราเป็นระดับหัวหน้าคน หรือเป็นคนที่มี ใช้คำว่า มี อุปการะแก่เขาหรือว่ามีผลมีประโยชน์ที่จะให้เขาได้เนี่ย เราลองทำชั่วดูว่าเขาคล้อยตามเราไหม อย่างเช่น ทำในลักษณะที่มัน ผิด แล้วก็ทำในลักษณะที่มันไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยดูซิว่า คนเหล่านั้นจะเอออห่อหมกกับเราด้วยไหม ถ้าเขา ไม่พูดอะไร เห็นดีคล้อยตามแล้วก็อาจจะเฉยๆแล้วก็ เราทำอะไรก็ ทำตามได้หมดอย่างนี้ต้องระวังเห็นไหม ไม่ไว้วางใจเลยจะทำดีก็คล้อยตาม อันนี้ก็เอาละทำดีก็คล้อยตาม อันนี้มันก็ดีไปแต่ต้องระวังนะ พอ อีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งต่อหน้าเราเขาก็คล้อยตามมาแหละที่เราทำดี ต่อหน้าว่าสรรเสริญอันนี้เราอาจจะรู้อย่างที่บอกว่านั่นแหละ นะ อะไรก็คล้อยตามดีครับนาย ได้ครับท่าน นี่อย่างเงี้ยต่อหน้าว่าสรรเสริญ ลับหลังตั้งนินทา เห็นไหมลับหลังตั้งนินทา ก็ เราก็ต้องดูอย่างเนี้ยคนเหล่านี้ไม่ควรไว้วางใจ นะ เป็นคนที่ เราต้องห่างไกลเข้าไว้คำว่าห่างไกลเนี่ยหมายถึงว่า มีอะไรก็อย่าปฏิสัมพันธ์นาน หรือมีอะไรก็อย่าไปตกปากรับคำ นะและอีกคนลักษณะหนึ่งที่ไม่ควรไว้วางใจเลย คุ้นเคยไม่คุ้นเคยก็เหมือนกันชักชวนดื่มน้ำเมานะ ชักชวนดื่มน้ำเมา ผู้หญิงที่ ทำงานกลางคืนอะไรหลายๆอย่าง ก็จะตกเป็นเหยื่อจากการดื่มน้ำเมานี่แหละชักชวนดื่มน้ำเมา เป็นมากเพราะอะไรเพราะมันเกิดจากการที่เราไปทำ อาชีพเสี่ยงอยู่แล้ว ทำงานกลางคืนอยู่แล้ว เมื่อเขาชักชวนดื่มน้ำเมา เราก็ ทำ มันก็เลยเป็นที่มาของ เรื่องต่างๆหลายหลายเรื่องที่เป็นความเสียหายขึ้นมา ก็มันเกิดมาจาก เพราะความไว้วางใจแล้วก็เป็นเรื่องของตัวเราเองด้วยเราไปทำงานอย่างนั้นเองด้วยเนี่ยแล้วก็ไว้วางใจด้วย นะเพราะว่าชักชวนดื่มน้ำเมาก็มีคดีความที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ล่อลวงไป ทำไม่ดีไม่ร้ายด้วยการให้ดื่มเหล้า อันนี้จนมึนเมานั่นแหละลักษณะอย่างนี้ก็มี ชักชวนเที่ยวกลางคืนเห็นไหม ชักชวนให้มัวเมาในการเล่น แล้วก็ชักชวนเล่นการพนัน เหล่านี้นะอย่าไปคุ้นเคยอย่าไปไว้วางใจ คนเหล่านี้นะชวนไปเล่นชวนไปอะไร อย่าเลยเป็นอันขาด แล้วก็คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวเนี่ย คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวคืออะไรก็ ทำไม่ได้ดั่งใจฉันแล้วก็เอะอะโวยวาย เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เที่ยวแก้ต่างเที่ยวเบี่ยงเบนเที่ยวบิดพริ้วเนี่ยทำไม่ได้คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว เสียให้น้อยคิดเอาได้มากเห็นไหม เสียให้น้อยคิดเอาได้มากคือ ให้ ให้สิ่งตอบแทนนิดเดียวแต่ว่า ตัวเองต้องได้ประโยชน์เยอะ ไม่ยอมไม่ยอมแลกของที่มันเสมอกัน แต่ยอมแลก เพียงแค่ของตัวเองนิดนึงเพื่อได้ของคนอื่นมากกว่าเขาเรียกว่า หวังผลกำไรมากกว่า มากกว่าเรื่องอื่นเห็นไหม ต้องการผลกำไรมาก มากจน จนเอาเปรียบคนอื่น เมื่อมีภัยแก่ตัวจึงรับทำกิจของเพื่อน คือโอ้ถ้าเราไม่ทำก็เสียหายเหมือนกัน เราก็เสียเหมือนกันเอ้าทำทำช่วยเขาก็แล้วกัน มาเนี้ย แต่ถ้าภัยไม่ถึงตัวเองก็ไม่ช่วย คบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์ ของตัวเองอันนี้แน่นอนสำคัญ นะอันนี้เป็นเรื่องของไม่ควรไว้วางใจ คนที่ คุ้นเคยและไม่คุ้นเคย ชักชวนให้เล่นการพนัน อันนี้ที่ที่เอาคำนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็มีเรื่องอยู่ในเร็วๆนี้แหละ ก็คือเรื่องของคนเล่นหวยใต้ดิน เล่นหวยใต้ดิน มีกรณีหนึ่งในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง เกิดมีการไป ใบ้หวยกันออกมา และปรากฏว่าใบ้หวยออกมาแล้วเนี่ย คนทั้งหมู่บ้านก็ไปซื้อหวยใต้ดิน จากเจ้ามือเถื่อนก็แล้วเจ้ามือหวยเถื่อน ก็ซื้อทั้งหมู่บ้าน ปรากฏว่าผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมา ก็ปรากฏว่า มันเป็นหวยของชาวบ้าน เป็นหวยเถื่อนที่ก็เป็นหวยเถื่อนเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่ามันถูก ถูกกันทั้งหมู่บ้าน ปรากฏว่า ตั้งเจ็ดสิบกว่าล้านรวมๆแล้วเนี่ย เขาว่ารวมแล้ว รวมแล้ว ชาวบ้านทั้งหมดที่ซื้อหวยกับเจ้ามือเถื่อนเนี่ย เจ็ดสิบสี่ล้านบาท ถูกกันทั้งหมู่บ้านเลยโอ้เยอะมากปรากฏว่าเจ้ามือหวยก็เบี้ยวเลย เอาที่ไหนจ่ายล่ะตั้งเจ็ดสิบสี่ล้านอยู่ ก็ไม่มีเงินจ่ายก็เบี้ยวไม่จ่ายเห็นไหม เบี้ยวไม่จ่ายเอาชาวบ้านทำยังไงอะ จะไปทำร้ายเขาหรือ ก็ไม่ได้ ทำร้าย เขาก็โดนจับคดีคดีอาญาอีกทำร้ายร่างกายเอ้าทำยังไงอะ ทีนี้ แจ้งความ เอ้าจะไปแจ้งความกัน ถามว่าการชักชวนกันเล่นการพนันหวยใต้ดินหวยเถื่อนเนี่ย ถามว่าไปแจ้งความ ให้ตำรวจไปจับเจ้ามือว่าเจ้ามือโกง โกงเงินค่าถูกหวย ให้ตำรวจจับได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจตำรวจจับได้หรือเปล่า เพราะการเล่นหวย คนที่ไปแจ้งความ ก็ผิด เล่นหวยใต้ดิน ก็อาจจะต้องถูกจับด้วย ตำรวจก็ไปจับเจ้ามือหวย ใต้ดินก็ได้ แต่ว่าต้องมีหลักฐาน ทีนี้หลักฐานใครจะไปฟ้องอ่ะ ถ้าไม่มีหลักฐานก็จับไม่ได้ ทีนี้คนที่ไปฟ้องก็โดนจับเหมือนกัน เพราะเล่นหวยใต้ดินผิดกฎหมาย ทีนี้ทำยังไง ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่เหมือนกันนะสำหรับชาวบ้าน ที่เป็นอยู่ในเวลานี้เนี่ยมีอยู่บ้านหนึ่งที่ที่ข่าวเขาออกมาเนี่ยนะ นั่นแหละเพราะนั้นอย่าชักชวน เล่นการพนันกัน ด้วยเพียงแค่ว่า ไว้วางใจ ในคนที่ คุ้นเคย และก็ไว้วางใจในคนที่ไม่คุ้นเคยทั้งคนที่คุ้นเคยทั้งคนที่ไม่คุ้นเคยก็ไม่ควรไว้วางใจ เราจะต้องเรียนรู้อุปนิสัยของคน แล้วก็จริตที่ก็จริตของคนด้วย ว่าคนนี้ เป็นอย่างไร เรารู้จักมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีพฤติกรรมอย่างที่ว่าแต่ลักษณะแต่ลักษณะนั้นที่พูดให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ย เราก็อย่าไปไว้วางใจ ให้เชื่อมั่นในตัวเองว่า ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไป คบหากับคนเหล่านั้นเราก็ยังอยู่ได้ นะพุทธภาษิต ที่จะว่าต่อไปนี้ก็บอกว่า นาตมะเส กัตตะปาปัมหิ นาตมะเส อลิกวาทิเน นาตมะเส อัตตัตถะปัญญัมหิ อติสันเตปิ นาตมะเส แปลว่าไม่ควรไว้ใจ คนที่ทำชั่วมาแล้ว ไม่ควรไว้ใจคนที่พูดพร่อยๆ ไม่ควรไว้ใจคนที่เห็นแก่ตัว ถึงคนที่ทำทีสงบเสงี่ยมเกินไป ก็ไม่ควรไว้ใจ อ่าเห็นไหมนี่ประโยคนี้ยาว เอาทีละประโยคสั้นๆให้ฟัง ว่าไม่ควรไว้ใจคนที่ทำชั่วมาแล้ว บางคนก็บอกอ้าวเขากลับตัวกลับใจได้แล้วนะอันนั้นก็ใช่ละแต่ว่า เราจะต้อง ดูกันยาวๆ อย่างที่บอกนะบางทีก็บอกว่าคนขี้คุก แต่บางทีเนี่ยคนที่เขาสามารถกลับเนื้อกลับตัวกลับใจได้ ก็มี เยอะ ส่วนคนที่ยังกลับเนื้อกลับตัวกลับใจยังไม่ได้ก็มีอีกเยอะ แล้วเราจะทำยังไงระหว่างคนสองกลุ่มเนี้ยเราจะไว้วางใจใครเราจะไปเชื่อใจใคร มันก็อยู่ที่วิธีการของเรา เพราะว่าในโลกเนี่ยสังคมมันมีคนเยอะแยะมากมาย เราก็ต้องศึกษา ให้ ชัดเจนถ่องแท้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วเราก็ต้องเป็นคนรอบรู้ด้วยนะว่า เออคนที่เคยทำชั่วมาแล้วเนี่ย เขาออกมาแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไง ระยะเวลามันพิสูจน์นะนะมันพิสูจน์ ก็ต้องที่บอกว่าต้องอยู่กันดูกันยาวๆ อย่าเพิ่งไป เทใจให้ นะ แต่ว่าก็ต้องดูต้องค่อยๆพิจารณา ดูพฤติการดูพฤติกรรม ว่าคนบางคนน่ะนะ มันหมดทางไปก็กลับทำชั่วอีกก็ได้บางคนไม่หลับจำใช่ไหมแต่บางคนก็โดนเขาครั้งเดียวก็หลับจำแล้วก็มีก็อย่างที่บอกกันแหละนะว่า เรื่องพวกนี้เนี่ย เราจะต้อง ศึกษาแล้วก็ มีความเป็นตัวของตัวเอง เป็น คนที่มีความรอบรู้ด้วยรอบรู้ในข่าวสารรอบรู้ในข้อมูลของบุคคลนั้นๆ ในทางพุทธศาสนาท่านบอกว่า คำว่าปุคละปโรปรัญญุตา ปุคละปโรปรัญญุตาหมายถึงว่ารู้จักคน รู้จักคนรู้จักภูมิหลังคน รู้จักว่า บุคคลนั้นๆบุคคลนี้ๆเป็นอย่างไร ต้องต้องรู้ตรงนั้น ถ้าไม่รู้ตรงนั้นแล้วเอ๊ะ เราจะไปไว้วางใจน่ะมันไม่ได้ มันไม่ได้ ต้องรู้แล้วก็ฉลาดนะรู้แล้วก็ฉลาดในสิ่งที่ จะต้องบอกว่า ปุคละปโรปรัญญุตาความเป็นผู้รู้จักเลือกบุคคลว่าผู้นี้เป็นคนดีควรคบ ผู้นี้เป็นคนไม่ดีไม่ควรคบ จะดูอย่างไรก็อย่างที่บอกกันแหละว่า ต้องดูกันยาวๆนะดูกันยาวๆ ก่อนที่เราจะไปเทใจให้ใคร นะอันนี้ก็เพียงแค่เป็นเป็นคำเตือนที่พระเจ้าท่านตรัสไว้เท่านั้นเองเราก็ต้องมาพิจารณาของเราเองด้วยการฝึกฝนอบรมให้เป็นคนมีปัญญามีความรอบรู้ ไม่ควรไว้ใจคนที่พูดพล่อยๆคำว่าคนที่พูดพล่อยๆเนี่ยคือพูดคำว่าพูดพล่อยๆหมายถึงว่า พูดแบบไม่มีหลักฐาน หรือมีหลักฐานแต่เป็นหลักฐานเท็จอ้าวเห็นไหม หรือพูดไปงั้นแหละให้เห็นว่าฉันเป็นคนพูดแล้วน่าเชื่อถือ หรือพูดแล้วไปเรื่อยเปื่อยก็พูดไปตามน้ำเลย นะพูดไปตามน้ำให้มันสอดคล้องกันกับเสียงเชียร์ให้มันสอดคล้องกับ สถานการณ์ว่าสถานการณ์นี้ช่วงนี้จะต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้เพื่อคนมีความน่าเชื่อถือเห็นไหมก็พูดพล่อยๆ ขาดหลักฐานที่มา ขาด ข้อมูลความจริง ปัจจุบันเนี่ยมีคนพูดที่หาหลักฐานไม่ได้หรือหลักฐานเท็จก็แหละพูดหลักฐานเท็จก็มีเยอะเลย นะแล้วก็พูดแบบ อย่างที่ว่านั่นแหละพูดให้มันเขาว่าพูดให้เห็นว่า ฉันเก่ง นะแล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าเอาเพราะคนนี้เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราเราจึงต้องพูดแบบให้คนที่ไม่มีความรอบรู้เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือพูดพล่อยๆนี่มีเยอะเดี๋ยวนี้มีเยอะมากเลย นะเหมือนอย่างการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็เกิดจากคนพูดพล่อยๆเยอะแยะไปหมด มันก็เลยทำให้ความสับสนโอลหม่าน เพราะฉะนั้นญาติโยมชาวบ้านเนี่ย ก็อย่าไปฟังคนที่เขาพูดแล้วก็แชร์กันมาตามไลน์ตาม เฟซบุ๊ก อะไรเนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่ข้อมูลจากภาครัฐบาลภาคราชการนะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยเราอย่าไปฟัง อย่าไปเชื่อ เราคอยฟังข้อมูลจากภาคราชการที่เขาทำอยู่ทุกวันเนี่ย เขาทำเขาก็รู้ผิดพลาดยังไงเขาก็รู้นะอันไหน ทำได้อันไหนทำไม่ได้เพราะนั้น การที่เราจะไปฟังเพียงแค่คนคนเดียวหรือคนกลุ่มเดียวที่ไม่ใช่คนที่ลงมือปฏิบัติเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความสับสนแล้วการแก้ปัญหาเรื่องโควิดมันก็ยิ่งยุ่งยากเข้าไปอีกเพราะอะไรเพราะว่าไปทำลายความเชื่อ ในในมาตรการของภาครัฐซะแล้วเห็นไหม วันต่อไปนี้ญาติโยมนะอาตมาอยากจะขอให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยฟังจากทางทางทางราชการถ้าในจังหวัดก็ฟังจากการแถลงข่าวของทางราชการทางจังหวัดมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมีสาธารณสุขจังหวัดอะไรก็แต่เนี่ยที่เขาให้ข้อมูลกันทุกวันเนี่ยให้เราเชื่อตรงนั้นให้เราฟังตรงนั้น แล้วก็เขาก็อธิบายกันอยู่แล้วแหละทุกวันมีผู้ที่น่าเชื่อถือมีคนที่เขาเกี่ยวข้องกับการทำงานเรื่องโรคโควิดเนี่ยก็มีอยู่ในคณะทำงานของราชการของรัฐบาลอยู่แล้วก็ไปฟังคนเหล่านั้นที่เวลาเขาพูดเนี่ย แต่ส่วนมากเรามักจะไม่ชอบฟัง เรามักจะไปฟังคนที่พูดแล้วมันมันเออแล้วเราชอบอย่างนั้น คือบางทีพูดข้อมูลผิดพลาดแล้วก็พูดข้อมูลที่เขาไม่ได้ลงมือทำเองเขาจึงไม่รู้ว่า มันยุ่งยากมันสลับซับซ้อนมันต้องทำอะไรยังไงขั้นตอนยังไงเขาไม่รู้แต่ก็พูดไปตามที่เขาคิดเอาเองญาติโยมทั้งหลายฟังให้ดีนะ คนเหล่านี้เนี่ยบั่นทอน ความน่าเชื่อถือแล้วก็บั่นทอนการแก้ปัญหาเรื่องโรคระบาดโควิดอย่างมากเลยนะมันก่อความเสียหายมากเพราะฉะนั้นให้เราเชื่อภาคราชการดีกว่า เพราะเขารับผิดชอบทั้งองค์กรเหมือนกันหมดทั่วประเทศแล้วก็ก็ทำงานพร้อมๆกันก็จะทำให้แก้ปัญหาได้เอาละวันนี้ก็เวลารายการหมดลงแล้วต้องลาท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและปลอดภัยขอเจริญพร